สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ เช้าวันนี้ก็ วุ่นแต่เช้าเลย ครับ วุ่นแต่เช้าเลย นะครับ ภารกิจตอนเช้าก็ เปิดดูคอมเมนต์ เปิดดูคอมเมนต์เสร็จแล้วก็ มาดู YouTube ครับ ดู YouTube เสร็จก็มาแพ็คของ ตอนนี้แพ็คของเสร็จแล้วนะครับ ให้พี่ๆนะฮะ จะพาไปชมกันครับ นี่ก็เป็นพนักงานแพ็คของนะครับ เดี๋ยวรอขึ้นรถนะครับ นี่ด้วย คันนี้ด้วยนะครับ ขึ้นไปวันนี้พร้อมกันหมดเลย ครับ น่าจะ10 กว่ารายการนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้ด้วย หมดเครื่องนะครับ ที่เหลือนี่ ทำไม่ทันนะครับ นี่นะครับ ในแต่ละวันกว่าจะได้ทำงานใหม่นะครับ เช้ามาต้องมานั่งแพ็คก่อนนะครับ เสร็จแล้วตอนภาคเช้า ภาคบ่ายก็จะเป็นการขึ้นงานใหม่นะครับ เนี่ยด้านหลังผมนี่ ครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามีตัวไหนดีๆเจ๋งๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ให้ที่พี่ๆสั่งมาหลายท่านก็ ผมเก็บออเดอร์ไว้หมดนะครับ เพียงแต่ว่า ของเรายังไม่เจอนะครับ เรายังไม่เจอสินค้า เรายังไม่เจอสินค้า นะครับ แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วปุ๊บเราก็จะดึงออกตามออเดอร์ที่สั่งไว้นะครับ เดี๋ยวไว้ชมกันต่อนะครับ ช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวก็จะ ปั้นงานของพี่ๆ YouTube นะครับ ที่ได้รับปากไว้ เดิมว่าเมื่อวานวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมาเจอกันแต่ว่า นี่แหละครับ ด้วยออเดอร์ที่จำนวนมากนะครับ เราเลยจำเป็นต้องผลักออเดอร์ชุดนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับ นี่มีเตรียมไว้ให้อยู่นะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวไว้ร่วมสนุกกันนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ